ค่ะขอเรียนเชิญนะคะ คณะผู้บริหารคณะครูนะคะและผู้ปกครองยืนขึ้น และพนมมือค่ะเรียนเชิญค่ะ
แสงเทียนส่อง2,000 ปีที่แม่จุด ใกล้จะดับสิ้นสุด ลงแล้วนา หากสู่เจ้ายังโง่เขลา เบาปัญญา อีกไม่ช้า เทียนคงดับทับคำพี แสงเทียนส่อง2,000 ปี ที่แม่จุด จะไม่ดับสิ้นสุด ลงหรอกนา หากพวกเรามีทานศีลภาวนา ทั่วโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยศีลธรรม แสงเทียนส่อง2,000 ปีคำพี่เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสสรรพสิ่งไม่แน่นอน ลานิวรณ์ภาวนาว่าพุท โธ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ค่ะเรียนเชิญท่านประธานยืนประจำจุดด้านบนเวทีค่ะและขอเรียนเชิญนายรุจาพงศ์สิริเศรษฐานันท์สมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิอำเภอเกษตรสมบูรณ์เขต2ผู้ทรงคุณวุฒิคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านเป้าวิทยาได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ขอเรียนเชิญค่ะ